ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้เดี๋ยว วันนี้เรามาแต่งไม้กันยังไม่เสร็จเลยนะคะ ลูกค้านะ อันนี้จะเป็นชุดมะค่าหน้าใหญ่นะคะ ลูกค้า ยาวอยู่ที่แปดเมตรนะคะแปดเมตรอ่า สวยๆกันเลยนะคะ หน้าสิบห้าสิบหก หน้าสิบสี่นะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ มา แต่ว่า เวลานี้เดี๋ยวเราจะมาขายพื้นไม้แดงก่อนนะคะ ลูกค้านะ อ่าวันนี้รายการพื้นไม้แดงของเราก็จะมีอยู่ที่เกือบยกนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้เกือบยกนะคะ มีตั้งแต่หน้าสิบสามยาวสิบศอกนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบเอ็ดเกือบหน้าสิบสองแล้วนะคะสิบเอ็ดครึ่งนะคะ ยาวเก้าศอกนะคะ ยาวหกศอก แล้วก็มีหน้าสิบ ยาวสิบสี่ศอกเลยนะคะ ลูกค้า แปดเมตรนะคะ ลูกค้านะเอ้ยเจ็ดเมตรนะคะโทษที เบอร์แล้วมาเยอะจัด ยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรนะคะ ลูกค้านี่นะคะ หน้าสิบยาวเจ็ดเมตรนะคะ น่าจะเป็นหน้าเก้านะคะชุดนี้นะคะ หน้าเก้ายาวเจ็ดเมตร แล้วก็มีหน้าสิบสี่ด้วยนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบสี่ยาวอยู่ที่เอ่อ สองเมตรนะคะ ลูกค้าอาจจะสั้นหน่อยแต่หน้าเขาใหญ่เนาะ นี่นะคะ ชุดนี้ ก็จะมีหน้าหกอยู่หน้าเจ็ดนะคะ หน้าหกหน้าเจ็ดนิดหน่อยนะคะสองสามแผ่นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นหน้าใหญ่หมดเลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่าเรามาจัด เหมากันดีกว่านะคะ ลูกค้านะ จัดโปรกันนะคะ ลูกค้า อ่าโปรที่ลูกค้ารอคอยใช่ไหมคะ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบไม้แดงนะคะ จัดได้นะคะ ความสวยของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เต็มๆกันเลยนะคะสำหรับไม้แดงชุดนี้นะคะ อ่าจัดไปเลยนะคะสำหรับโปรนะคะ กองนี้อ่าทั้งหมดจะมีอยู่ที่อ่า ศูนย์จุดแปด คือ ศูนย์จุดแปด แปด นี่คือเกือบเกือบยกนะลูกค้านะเกือบยกนะคะ อ่าโอเค ซึ่งนิชาจะเหมาจัดโปรไปแค่ เหมาตรงไปเลยนะคะ หมื่นห้าพันนะลูกค้านะ ชุดนี้สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า นี่คือหน้าสิบสี่นะคะ ลูกค้ายาวสองเมตรสวยๆเลยนะคะ นะคะ แล้วก็หน้าสิบสามเนี่ยสวยๆเต็มๆเลยนะคะ ลูกค้า เราเหมากันอยู่ที่หมื่นห้าพันนะคะ ลูกค้านะ ทั้งหมดจะมีอยู่ที่สิบสามแผ่นนะคะ ลูกค้า สิบสามแผ่นเลยนะคะ ความสวยงามก็ตามที่ดูนี่นะคะ ลูกค้านะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้า หมื่นห้าพันนะคะ ลูกค้านะอ่าโทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ